ใช้ได้ใช้ได้
มาดูเรือการกุศลนะครับหัวใบท้ายบอด
อ่ะ จับให้ดีจับเรือให้ดีลูกนั่งให้ดีเฮ้ยควันท่วมกู
หน้าสำนักงานสุเหร่ามัสยิด
กลัวควันไม่ท่วมกลัวน้ำจะท่วมเรือ
ดารุสาดาครับ
นั่งให้ดี นะมีผู้หลักผู้ใหญ่ป้าๆนะครับมาบอกนะได้เห็นลูกหลานว่าเอ้ยมันนั่งกันไม่เป็นพายเรือไม่เป็น แชมป์เก่าด้วยใช่ไหม แชมป์เก่าของเที่ยวไหน
แต่ว่าดูดีว่ะ ไอ้เหี้ย ตัวจริง
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาอยู่แม่ง
แชมป์เก่านะครับดูนี่จะมาจากไหนอัลฮัมดุลิลลาห์แชมป์เก่าของทุกปีนะครับดีครับเราสร้างสีสันให้กับคนรุ่นต่อไปในจุดนี้ว่ากันไปนะครับเอาละครับตอนนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ โอ้ยไม่ต้องเนาะหลานมาเชียร์ก็ดีใจแล้ว
ไม่ได้ไง
ไม่ซูมเลย
โอ้ก็
ลืมซูม
เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งคืนนี้ขายตุ๊บมา
หัวใบท้ายบอดนะครับ
อินชาอัลลอฮ์
เอาอยู่
ไม่ใช่ผ้าปิดตามั่นใจตัวเองนะอย่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้ทุกคนต้องมีอามานะในใจตัวเองก่อน นะครับตรงนี้เราสร้างกีฬาเพื่อให้รัก
ก็อย่างนั้นแหละ
นะครับในการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง นะครับโอเคนะข้างหลัง
เอาอยู่
กรรมการเอาละครับใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวด้านนู้นนะครับทางฝ่ายทิศตะวันออกนะครับเอาอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับชนะโลด ระวัง5 4 3 2 1 0เรือออกแล้วเอาละครับตอนนี้นะครับโอ้โหอย่าได้รอดนะครับจะโดนฟันจับ ไปทางพัดหัวกลับมานะครับไปได้นะครับเอาอยู่
เอาอยู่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 ไปไปอย่าตื่นเต้นเอาอยู่
ไปทางไหนนะครับที่แพ้ บ้านกันไปจับ นะครับตี ไปทางไหนไปทางไหนพอพูดนะครับที่แพ้ว่ายไป
เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่
นะครับเอาอยู่นะครับเอาความต้องไปนะครับเอาความต้องตีเข้าไปนะครับที่แพ้
เอาอยู่เอาอยู่เอาเรือจมเรือจม
ไปอย่างเดียวนะครับไปนะครับเรือจะเข้าไปเลยครับไปครับตอนนี้จะรอดนะครับตอนนี้เอาอยู่วัดเข้าไปไปเอาอยู่จับ
เอาอยู่เอาอยู่ครับจะใช้ไปแล้ว
ไม่ยอมกันครับไปอย่างเดียวครับที่ได้ครับจับได้เอาอยู่ไปได้แล้ว
จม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 
โอ้ นะครับ
จมจมจม
เอาอยู่นะครับก็เข้าใจไปนะครับชนะโลดกันน้ำเต็มลำนะครับใบหน้าฝันสลายไปแล้วนะครับโอเคนะครับแพ้อย่างสมศักดิ์ศรีไอ้คนหนึ่งพายไอ้คนหนึ่งวาดลาน้ำเอาไว้เรือมันก็ไม่เล่นเรือจะเข้าทางเดียว
จม
ไปได้จับอย่างเดียวเลย
จม
ธรรมดานะเอาอยู่นะเสียหลักแล้วนะ ใช่ทั้งสองลำนะครับเป็นผู้ที่ชนะใจคนดูนะครับเพราะตั้งใจนะครับเต็มที่เลยนะฮะอัลฮัมดุลิลละนะครับแต่ในเกมกีฬานะครับก็มีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับชนะจังสมศักดิ์ศรีแพ้อย่างมีเกียรตินะครับโอ้โหไม่ได้รู้สึกว่านะครับนี่ซีอังมาเชียร์เลยนะเนี่ยขอบสนามเลยอัลฮัมดุลิลละโอ้โหนะครับไม่เป็นไรนะครับ ผมโดนนะครับสมศักดิ์ศรีนะฮะคู่ต่อไป
เล็กเราตัวใหญ่
21ควันท่วมเจอกัน3 2 1 0เรือออกแล้วเอานะครับลูกปลาช่อนลูกปลาช่อนมาไปนะครับจับไปนะครับโอ้ยควันท่วมปลาชันก็ไม่ยอมนะครับจ้วงไปจ้วงไปนะครับขนาดนะครับเราพายปัดใจเดียวกันใจเดียวลูกปลาช่อนจี้จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนควันท่วมปลาชันไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ ยเอ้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 ย
จับเข้าไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เบียดจี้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 เข้าไปไอ้จี้จี้จี้นะครับลูกปลาช่อนลูกปลาช่อนแล้วลูกปลาช่อนก็
ไม่ทันแล้วครับ เอาเข้าไปแล้วปลาช่อนเข้าไปแล
พุ่งหัวเรือเข้าสู่เส้นชัย้เป็นลำแรกโอ้โห
ว
แพ้กันอย่างเฉียดฉิวเลยนิดเดียวเองเลย โอ้โหควันท่วมแม่นะครับแม่ในคุ้งน้ำนี้นะครับไม่เหมือนรถแข่งแม่มีการแซวลูกปลาช่อนออกไม่ให้การแซวนะไม่เหมือนรถแข่งรถแข่งควันท่วมตอนนี้แม่นะครับฝีพายดีทั้งคู่ ฝีพายดีทั้งคู่ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับการประคองเรือนะครับเหมือนการดำเนินชีวิตถ้าเราดำเนินชีวิตเป๋เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกปาตะโกจะไปล้างแค้นเครื่องไฟเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่แม่บอกไม่ได้ โอ้ยสุดยอดเลย ใช้ได้ใช้ได้ แม่โว้ยเอาละเว้ย โอ้ยเครื่องไฟสร้างสีสันเว้ยนิดเดียวอบตเอ้ย
เฮ้ย
เสียหลักกันทั้งคู่นะเป็นว่าเข้าทางได้นิดเดียวจริงๆ เอา โอ้โหนะครับสู้เว้ยเอาละวะเอานี่แม่โดบละเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ย
ไป
ไม่ได้เว้ยเมื่อคืนบอก
ช่วยเขาเทน้ำด้วยวัดช่วยน้ำหน่อย
บางรักไปทำงานหรือเปล่าเมื่อคืน
อยู่
แหมไม่ได้วันนี้แรงดีเหลือเกิน
เทน้ำก่อนครับเทน้ำให้ก่อนครับบริการหน่อย
โอ้โห
นี่แม่
ฮะ
แม่ยอม
ไอ้ช่างรักไปทำงานหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นลมล่ะ
เฮ้ยแม่ทำไมวันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าเรี่ยวแรงดีผิดปกติ
นี่แม่ไม่ใช่เป็นลมล่ะ
เดี๋ยวแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
โอ้ยอย่าทำมันละ นะครับ ผู้ใหญ่มีนาเขาได้นะครับแหมนะครับเนตรทองการเกษตรนะฮะก็นะครับมาถ่ายทอดนะครับรู้สึกว่าจะไลฟ์สดนะครับในส่วนนั้นนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอาจจะทำสีสันให้กับตำบลดอนจิปีของเรานะครับเป็นนักพัฒนานะครับประชุมที่ไหนนะครับผู้ใหญ่น้อมไม่เคยส่งตัวแทนนะครับผมเห็นและผมประทับใจดีใจครับเอ้าอีกลำนึงอยู่ไหน
ไปแล้วทิ้งชัยแล้ว
นะครับเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหตั้งสติโดบแล้วเว้ยทั้งคู่เลยเที่ยวเดียวชัดด้วยเที่ยวเดียวชัดด้วย นะครับโอ้โห เอาอยู่
น้ำเข้าไปหน่อย
เดี๋ยวดูนี่แม่อย่างเร็ว
ตะวันออก
เอาอยู่เอาอยู่
ตะวันออกชื่ออะไรครับ
เอาอยู่
ทิศตะวันออกชื่อทีม
เอาตูด
อะไรครับ เอาอยู่พี่น้องฟังนะครับเชียร์นะครับใครเชียร์เอาอยู่ก็เอาอยู่ฝั่งตะวันตกทีม
เอาไป
ลูกปลาช่อน ลูกปลาช่อนก็เอาอยู่ใครเชียร์ลูกปลาช่อนขอเสียงหน่อย ใครเชียร์เอาอยู่ขอเสียงหน่อย เอาละครับเอาละครับเสียงเชียร์มาแล้วนะครับระหว่างลูกปลาช่อนกับเอาอยู่ระวัง 5 4 3 2 1 จุดไปเลยลาแล้วนะครับลูกปลาช่อนลูกปลาช่อนนะครับจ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 ิ้มลงไปนะครับลูกปลาช่อนลูกปลาช่อนไปไปหัวจิ้มจิ้มจิ้ ไปนะครับตอนนี้คู่ความผู้ปากระต่ายกันกระโดดกันครับตั้งนะครับเอาอยู่ไปกันครับเอาอยู่พายพายพายจี้จี้จี้จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปพ้นหนีไปพ้นตามตามไปกูไปกูไปลูกประชันแล้วลูกประชันก็วาดวาดวาดลูกประชันก็ที่หัวเรือเข้าตัวจันชัยเป็นลำแรกเข้าไปแล้ว โอ้โห สามไม่พายเอง สามไม่พายเองเอาอยู่แต่เอาไม่อยู่ โอ้โหลูกประชอนปราดเปรียวเหลือเกิน นะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับไปสู้กับคู่ปรับที่เคยฝันกันมานานก็คือเครื่องไฟ เอาแล้วครับคู่นี้ ตั้งแต่เริ่มต้นสมัครแล้วว่าจะเจอกัน
เฮ้ย
เจอกันจนได้สอง